เหตุต้นผลกรรม วิบากกรรมจากความรักเจ็บปวดทรมานใจจากการรักเขาข้างเดียว จะมีวันไหนที่คุณมองเห็นความสำคัญของฉันบ้างไหม พักโบกอม ฉันจะรอคุณ ฉันจะไม่แต่งงานและชาตินี้ฉันจะรอคุณคนเดียว โอ้ยูเป็นเอาหนักนะเนี่ย นั้นสิทำใจดีๆไว้ โอ้ยถ้าจะบ้า <laughs> แกไม่เข้าใจหรอกแกไม่เข้าใจ การรักเขาข้างเดียวนั้นในความเชื่อเรื่องกฎแห่งกรรมเชื่อว่ามีสาเหตุมาจากเมื่อสมัยอดีตชาติเคยแอบเคียดแค้นพยาบาทหรือลบหลู่ผู้ที่เราแอบรักในชาตินี้จากกรรมที่เราทำร้ายคนผู้นั้นทางใจโดยที่ผู้นั้นไม่รู้เรื่องอะไรเลยชาตินี้จึงส่งผลให้เราเจ็บปวดทรมานใจข้างเดียวโดยคนผู้นั้นก็ยังคงไม่รู้เรื่องไม่รับรู้อะไรเลยทั้งชาติที่แล้วและชาตินี้ วิธีบรรเทากรรมให้เบาบางทำได้ไม่ยากนักหากรู้ตัวว่าเป็นผลกรรมจากการที่เราคิดไม่ดีต่อคนอื่น ให้เราคิดเสียว่าความรักที่เรามีให้เขาเป็นเพียงกรรมเก่า หลังจากนั้นให้ตั้งจิตอธิษฐานขออภัยขออโหสิกรรมต่อเขาเสีย แล้วหมั่นทำบุญอธิษฐานจิตแผ่ส่วนบุญกุศลให้เขา เมื่อเราเจอเขาก็ทำตัวเป็นปกติเสีย กรรมชนิดนี้เกิดขึ้นจากใจเราและก็พยายามทำให้จบลงที่ใจเราเสีย จอจี้พักโบกอมมางาน meeting ที่ไทยล่ะแกจะไปไหมล่ะ เป็นโอกาสดีนะก็เธอชอบเขานี่นา อ๋อมันเป็นความรักข้างเดียวอะนะ ฉันตัดใจได้แล้วล่ะ มันก็คงจะเป็นเวรเป็นกรรมของฉันที่ทำให้ต้องทุกข์ทรมานด้วยความรักข้างเดียวแบบนี้ฉันไม่เอาแล้วล่ะโอ้อยู่ทำใจได้ไวมากนะ ใช่ฉันก็คิดว่าฉันควรจะรักคนที่มันมีโอกาสมากกว่านี้อ่ะ แล้วนี่ดูอะไรอยู่ล่ะ ก็นี่ไงพี่ณเดชน์ก็อยู่ไทยล่ะอุ้ยโอกาสเยอะกว่าตั้งเยอะแน่ฉันเปลี่ยนเป้าหมายแล้ว What? ฉันว่าละ แต่พี่เขาก็หล่อนะ ไอก็ชอบ <laughs>